นู่น นู่นกัดอยู่ตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เหี้ยพี่
โอ้ยผมก็นึกอะไร บึ้มบึ้ม บึ้มเลยมานี่ ฝากถึงนะนะมือใหม่นะครับ เวลาวิธีดูหมายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันโล่งๆอ่ะปลามันไม่อยู่หรอกครับถึงอยู่ก็มันมันก็ไม่ได้จับฝูงนะครับ เนี่ยถ้าสภาพหมายเป็นโล่งๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีต้นหญ้าอยู่เป็นแอ่งอย่างนี้นะครับปลามันจะมารวมอยู่ตรงนี้แหละครับ ส่วนนาๆที่รู้อยู่แล้วก็ดูผ่านๆไปครับอันนี้ แนะนำให้กับมือใหม่ เป็นทริคเล็กน้อยนะครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า วัดสายฝังเลย ว้าวสุด ปลามันอยู่ตามกอหญ้า บึ้มบึ้ม บึ้มเลยมานี่ Hunter V ห้า ครับโอ้ย ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ฝากถึงนะนะมือใหม่นะครับ เวลาวิธีดูหมายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันโล่งๆอ่ะปลามันไม่อยู่หรอกครับถึงอยู่ก็มันมันก็ไม่ได้จับฝูงนะครับ เนี่ยถ้าสภาพหมายเป็นโล่งๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีต้นหญ้าอยู่เป็นแอ่งอย่างนี้นะครับปลามันจะมารวมอยู่ตรงนี้แหละครับ ส่วนนาๆที่รู้อยู่แล้วก็ดูผ่านๆไปครับอันนี้ แนะนำให้กับมือใหม่ เป็นทริคเล็กน้อยนะครับ โอเคหาตัวต่อไปครับ Hunter V ห้า วัดสายหย่อน Hunter V ห้า ครับ ยังอยู่กันที่หมายเดิมอยู่นะครับ เนี่ยลักษณะหมาย มันเป็นโล่งๆหมดอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเที่ยวไปตีที่ตัวตีมันก็จะเหนื่อยเปล่าครับ เราเราก็ดูเนี่ยอย่างผมอะผมก็มาหา ที่มันเป็นเนี่ยเป็นกอหญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยปลามก็จะมารวมกันอยู่ตรงเนี้ยครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า ถ่ายรูปครับ ตัวนี้ตีขึ้นไปบนบกพอลากลงน้ำก็เอาเลยครับ Hunter V ห้า ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กับหมายปลาช่อนธรรมชาติจังหวัดเออจังหวัดพังงานะครับแถบภาคใต้ โอเค ถ่ายรูปครับ อันนี้เป็นการปลดเบ็ดอัตโนมัตินะครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า สีแดงครับ ปลาช่อนไทยสักสามสี่ขีด ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า Hunter V ห้า ครับ สีแดง กับหมายข้างทางนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ใช้งานง่ายตีไปแล้วก็กอกลับ ตีไปแล้วก็กอกลับ โอเค ถ่ายรูปครับ